สวัสดีครับ Panumas ครับ XCMG by China Machine นะครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายเรื่องแพนนะครับ แพนยางมะตอย อย่างที่เราเห็นตรงนี้ก็เป็นแพนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ ตันต่อชั่วโมงของ XCMG ครับ ก็จะเป็นรุ่น X เอ พี หนึ่งสองสาม ก็ห้อง mix ก็อยู่ที่อยู่ที่ตันครึ่งครับ ที่เราเห็นเนี่ยก็อุปกรณ์นี่ก็สั่งมาจากโรงงานนะครับ ก็ทั้งหมดที่เห็นอยู่เนี่ยออกมาจากตู้คอนเทนเนอร์ทั้งหมด สิบเจ็ด ตู้ ก็มีชิ้นส่วนต่างๆ แต่ตอนนี้ลูกค้าก็ได้ทำรากฐานพื้นรอไว้แล้วครับ เพื่อติดตั้ง อย่างตัวนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็คือเอ่อถัง hot oil นะครับ ถัง hot oil ในการที่จะเอาไปน้ำมันร้อนเนี่ย เอาไป เอาไปอุ่นระบบน้ำมันเตากับตัวยางมะตอยนะครับเรามาดูตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นถัง ถังน้ำมันน้ำมันเตานะครับ น้ำมันเตาสามหมื่นลิตร อันนี้ถังน้ำมันเตาสามหมื่นลิตร ส่วนตัวนี้ถังโซล่าหนึ่งหมื่นลิตร ถังโซล่านี่ก็เอาไว้จุด จุดตอนที่ว่าตอน burner ครับ เป็นตัวจุดน้ำมันเตาให้เกิดไฟ ตรงนี้ก็จะเป็นถังยางมะตอยนะครับ สี่หมื่นลิตร ที่เราแถมมาเนี่ยมีแค่ถังเดียวแต่อีกสองถังเนี่ยลูกค้าซื้อเพิ่มครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นยุ้งครับ ยุ้งยุ้งวัสดุเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่ยุ้งคือหินน่ะมันจะมีทั้งสี่สี่ขนาดครับที่กองไว้เนี่ยหินสี่ขนาดยุ้งก็ก็จะมีสี่ยุ้งครับก็ตัวนี้ก็เตรียมตัวประกอบนะครับไปทางนี้ดีกว่าทางนี้คนเยอะทางนี้ทางนี้อ่าตอนนี้เราก็ใช้เครนของ XCMG เองเลยนะครับ ขนาดหกสิบตัน ในการยกชิ้นส่วนต่างๆมาประกอบกัน ชิ้นส่วนที่หนักที่สุดก็เป็นตัวเงาเงาตัวนี้ครับ ก็คือห้องเผาไหม้ตัวตัวดำตัวนี้ก็ตัวเดียวก็น่าจะอยู่ประมาณสิบตัน ส่วนถังตัวนู้นที่เราเห็นถังสีเทาๆเนี่ย ก็คือถังดักฝุ่น ที่เป็นโลโก้ XCMG ตัวนู้นก็เป็นห้องดักฝุ่นครับ ห้องดักฝุ่นเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ เนี่ยฐานรากลูกค้าทำรอไว้หมดนะครับ ลูกค้าก็ทำฐานรากก่อนที่จะสั่งของเรามาก็มีทำรอไว้วางไว้พอดีพอดีเลยครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวดำนะครับ ห้อง เผาวัสดุ ใช้มอเตอร์เป็นตัวขับให้มันหมุน นี่ครับภายในห้องเผาไหม้ ตัวดำก็จะเป็นแบบนี้ครับ ส่วนไฟฟ้าไฟฟ้าที่ ลูกค้าที่จะต้องขอสำหรับแผ่นเนี่ย ลูกค้าก็ต้องขอล่วงหน้าไปแล้วเป็นไฟสามเฟสเนาะสามร้อย เค วี เอ แต่ตัวนี้ลูกค้าเขาขอไว้ที่หกร้อย เค วี เอ ก็เขามีแผนที่จะใช้สองแผ่นแผ่นละสามร้อยรวมกันสองก็เป็นหกร้อย เค วี เอ ครับแต่จริงๆแล้วใช้แค่สามร้อย
และเธอก็ก้าวย่องมันไปที่มัน ผู้ที่คิดว่าตัวมันเองนั้นปลอดภัย
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นห้องช่างนะครับ ห้องช่างวัสดุ
ตามหาร่องรอยมัน
อ่าตัวนี้จะเป็นตัวช่างวัสดุ จะเป็นตัวตาช่าง load cell ส่วนอันนู้นก็จะเป็นห้อง mix ครับ ห้อง mix ห้อง mix ตัวนี้ก็ อ่า ห้อง mix คิวครึ่งนะครับ ตัวนี้ แล้วเดี๋ยวมันก็จะเอามา ตัวนี้ก็จะประกอบอยู่ข้างบนนี้ ก็จะเป็นแท่นๆลงมา ตอนนี้ช่างก็ประกอบห้อง ดักฝุ่นอยู่ครับตอนนี้ ห้องดักฝุ่น ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไซโลตัวกระบวยร้อนนะครับ ส่วนตัวที่เราเห็นตรงนู้นก็จะเป็นตัว burner ตัวพัดลม ครับ ก็ หลักๆตอนนี้ก็รอประกอบอย่างเดียวครับ รอประกอบก็ใช้เวลาประมาณสักสิบวัน ก็น่าจะเสร็จเพราะว่าพวกฐานรากอะไรก็ทำรอไว้หมดแล้วครับ ครับผม ก็
กองให้เขาหน่อย